เกิดมาเป็นลูกสาวของชาวนา เป็นได้แค่ชาวนาจริงหรือ โชคร้ายที่ชีวิตอันผาสุกอยู่ดีกินดีของหม่านเป่ามีอันต้องพลิกผัน เมื่อพี่ชายคนที่สี่ของหม่านเป่า เกิดเผลอไปเล่นการพนันจนเป็นหนี้เป็นสินติดตัวมากมาย เผด็จการตัวน้อยๆ จึงลุกขึ้นชี้นิ้วสั่งการให้เจ้าพี่ชายตัวดี ไปเปิดหน้าดินรกร้างให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินซะ จงไปปลูกพืชสมุนไพรขายซะ จงไปเปิดร้านค้าทำเงินเข้าครอบครัวซะ แล้วอย่าลืมให้รีบๆมาเรียนหนังสือด้วย ข้าจะสอนให้ทุกๆวันหลังอาหารเย็น ส่วนตัวข้าจะมุ่งหน้าไปเป็นแพทย์หญิงยอดอัจฉริยะแห่งยุคสมัยเอง ใครทำได้ไม่ได้หม่านเป่าไม่สนใจ เพราะหม่านเป่ารู้ดีว่าตนเองต้องทำได้แน่นอน นั่นเพราะว่าหม่านเป่ามีเคอเคอ ซึ่งยืนยันหนักแน่นว่านางเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในรัศมีร้อยลี้น่ะสิ เรื่องราวของหม่านเป่าซาลาเปาน้อยจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อกันได้ในเรื่องลูกสาวชาวนาค่ะ ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ตอนที่สี่ หญ้าตีนห่าน ในหมู่บ้านชีหลี่แห่งนี้มีทั้งสิ้น หกสิบแปด ครัวเรือน ซึ่งพื้นที่ที่อยู่ในขอบเขตครอบครัวของหมู่บ้านนี้ มีขนาดกว้างขวางใหญ่โตมาก มีทั้งพื้นที่ทำกิน และพื้นที่รกร้างว่างเปล่า พื้นที่รกร้างว่างเปล่านั้นก็มีทั้งที่เป็นเนินเขาเตี้ยๆ เป็นทั้งภูเขาสูง และเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าอื่นๆอีกมากมาย มีพื้นที่รกร้างเปล่าอยู่เพียงไม่กี่แห่งที่เป็นพื้นที่ราบเรียบ แต่โดยส่วนใหญ่พื้นที่เหล่านั้นจะเป็นพื้นที่หน้าดินบาง หรือไม่ก็เป็นชั้นหิน ซึ่งไม่เหมาะในการปลูกพืชผักทำการเกษตร หากจะเปิดหน้าดินทำกิน จึงควรเปิดหน้าดินในพื้นที่รกร้างตรงไหล่เขาจะดีกว่า ดังนั้น โจซื่อหลางพี่ชายสี่จึงแบกจอบถือเคียวเดินนำหน้ากลุ่มเด็กๆขึ้นไปบนเนินเขาแห่งหนึ่ง เขาวางแผนจะเปิดหน้าดินทำกินบนเนินเขาที่สูงสักหน่อย เมื่อยามว่างจากหน้าที่การงาน มองลงไปเบื้องล่างจะได้เห็นทิวทัศน์ไกลๆให้เจริญตาเจริญใจ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ต้องการที่จะเลือกเปิดพื้นที่ดินทำกินตามอำเภอใจของตนเอง แต่ว่าหม่านเป่าจอมเผด็จการตัวน้อย จะยอมเห็นไปด้วยกับเขาหรือเปล่า นั่นยังเป็นปัญหาอยู่ แน่นอนว่าหม่านเป่าย่อมไม่เห็นด้วย หม่านเป่าที่ถูกพี่ชายผลัดกันแบกขึ้นไปบนเขา ขณะนี้นางกำลังยืนสองมือเท้าสะเอว กวาดตามองไปรอบๆตัว เมื่อโจซื่อหลางพี่ชายสี่ชี้ไปที่เนินเขาที่มีหญ้าขึ้นน้อยที่สุดแล้วประกาศขึ้นว่า ข้าจะเปิดหน้าดินทำกินตรงนั้นนั่นแหละ ไม่ หม่านเป่าก็ส่งเสียงคัดค้านบอกปัดในทันที โดยไม่ต้องคิดให้มากความ นางชี้มือไปยังทิศที่เป็นพื้นที่ลาดชันรกร้างอีกด้านหนึ่งของเนินเขา และประกาศแถลงการขึ้นแทนที่ว่า จงไปเปิดหน้าดินทำกินที่ตรงนั้นซะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่หันมองตามปลายนิ้วของหม่านเป่า เขากวาดตามองไปรอบๆพื้นที่รกร้างส่วนนั้นที่หม่านเป่าเลือก แล้วเขาก็พบว่ามันไม่ใช่แค่ดงหญ้าที่ขึ้นรกเขียวชอุ่มอย่างเดียวเท่านั้น แต่ความสูงของดงหญ้ายังสูงพอๆกับความสูงของหม่านเป่า น้องสาวตัวน้อยของเขาเลยทีเดียว ไหนจะยังมีพุ่มไม้เตี้ยๆอีกมากมายที่ขึ้นอยู่ภายในพื้นที่ตรงนั้น แน่นอนว่าโจซื่อหลางนั้นรู้ดีว่าการขุดรากถอนโคนพุ่มไม้เหล่านั้นมันยากเย็นเพียงใด เขาจึงส่ายหน้าปฏิเสธในทันที ไม่ ที่ดินผืนนั้นมันเปิดได้ยาก มันไม่ง่ายเหมือนเปิดหน้าดินผืนนี้ที่ข้าเลือก แต่หม่านเป่ากลับคิดว่าที่ดินรกร้างผืนนั้นที่ตนเองเลือก มันมีดงหญ้าและต้นไม้เล็กๆขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นเป็นจำนวนมาก มันอาจจะมีต้นไม้ที่เคอเคอชอบอยู่ด้วยก็ได้ และหม่านเป่าก็มีเป้าหมายที่อยากจะขุดมันขึ้นมา แลกเปลี่ยนเป็นลูกกวาดกับเคอเคอ ดังนั้นหม่านเป่าจึงยืนกรานขึ้นว่า ไม่ได้ เราเปิดหน้าดินทำกินที่ตรงนั้นก่อน เราจะเปิดหน้าดินทำกินที่ตรงนั้นกัน แล้วเหตุผลที่หม่านเป่ายกขึ้นมาเอ่ยอ้างก็ช่างเป็นเหตุผลที่ถูกต้องเช่นกัน ขนาดหญ้ายังเติบโตสูงท่วมหัวขนาดนั้น ไหนยังมีพุ่มไม้อีกมากมาย แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นมันดีพอสมควร เราควรทำการเปิดหน้าดินทำกินแล้วปลูกพืชลงไป เมื่อเราทำการเปิดหน้าดินทำกินแล้วปลูกพืชลงไป แน่นอนว่าพืชผักของเรามันย่อมต้องเติบโตได้ดีในอนาคต ไม่ว่าจะปลูกถั่วหรือแตงก็ย่อมจะต้องได้ผลดี แล้วดูพื้นที่ตรงส่วนที่พี่ชายสี่เลือกสิ แม้แต่ต้นหญ้ายังขึ้นอยู่บางๆ ดินตรงนั้นมันจะไปดีกว่าดินในพื้นที่ที่ข้าเลือกได้อย่างไร อ๋อ ที่ตรงนั้นยังมีก้อนหินอยู่เต็มไปหมดด้วยนะ พืชผักไม่ชอบที่ที่มีก้อนหิน ถั่วกับแตงก็ไม่ชอบเช่นกัน โจซื่อหลางพี่ชายสี่อารมณ์เสียหงุดหงิดขึ้นมาทันที นี่เจ้าเป็นคนที่กำลังเปิดพื้นที่ทำกิน หรือว่าข้าเป็นคนเปิดพื้นที่ทำกินกันแน่ฮะ หม่านเป่ายกมือขึ้นเท้าสะเอวอีกรอบ แล้วอ้าปากตอบโต้กลับไปอย่างไม่ยอมลดละว่า ย่อมต้องเป็นพี่ชายสี่อยู่แล้ว แต่พี่ชายสี่ต้องฟังคำพูดของข้า ไม่อย่างนั้นข้าจะฟ้องพ่อว่าพี่ชายสี่จงใจเลือกพื้นที่ที่ไม่ดีเพราะว่าขี้เกียจ ทีนี้พ่อจะทุบตีพี่ชายสี่แน่นอน จะลองดูไหมล่ะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ได้ฟังแล้วก็โกรธมาก แต่แม้ว่าเขาจะโกรธอย่างไรก็ยังคงต้องเชื่อฟังหม่านเป่าอยู่ดี เพราะเขารู้ว่าพ่อจะต้องเชื่อคำพูดของหม่านเป่าแน่ๆ เมื่อเผลอยกมือขึ้นลูบไปบนบาดแผลที่ยังติดอยู่บนร่างกายของตนเอง โจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็ได้แต่ฮึดฮัดออกมาด้วยความโกรธ ก็ได้ ไปเปิดพื้นที่ทำกินที่ตรงนั้นก็ได้ เมื่อตกลงกันได้แล้ว โจอู่หลางพี่ชายห้าก็ตั้งท่าจะแบกหม่านเป่าขึ้นหลังเพื่อเคลื่อนพลไปยังพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่ได้ตกลงเลือกกันเอาไว้แล้วแห่งนั้น หม่านเป่าก็นิ่งคิดสักพักแล้วนางก็โบกมือปฏิเสธขึ้นว่า ไม่ต้องแบกข้าหรอก ข้าอยากลงไปเดินเองมากกว่า พี่ชายสี่ พี่ล่วงหน้าลงไปเปิดพื้นที่รกร้างตรงนั้นก่อนได้เลย โจซื่อหลางพี่ชายสี่ได้ยินน้องสาวคนเล็กบอกว่าจะเดินลงไปเองเช่นนั้น ก็รู้สึกโกรธขึ้นมาอีกแล้ว เจ้าลูกฟักเขียวตัวน้อย เจ้าจะลงเดินไปเองได้ยังไงกันฮะ ถ้าเจ้าไม่ไปพร้อมกับพวกเราแล้ว พวกน้องชายห้า น้องชายหก มิต้องอยู่กับเจ้าคอยดูแลเจ้าอยู่แถวนี้หรอกหรือ จะแปลกตรงไหนกันล่ะฮะ พี่ชายห้ากับพี่ชายหกก็ต้องอยู่กับข้าอยู่แล้วสิ หม่านเป่าโต้ออกมา ไม่ได้ พวกเขาต้องไปช่วยข้าเปิดพื้นที่รกร้างสิ พี่ชายสี่เถียงกลับ โจอู่หลางพี่ชายห้าและโจลิ่วหลางพี่ชายหกก็ไม่ต้องการทำงานหนักเปิดหน้าดินทำกินจากพื้นที่รกร้างแห่งนั้นเช่นกัน พวกเขาจึงพากันส่ายหน้าและกล่าวว่า ก่อนออกมาจากบ้าน ท่านแม่บอกว่าให้พวกเราคอยดูแลหม่านเป่าให้ดีๆ ไม่ว่าอย่างไร การเปิดพื้นที่รกร้างนั้น ขั้นแรกต้องทำการตัดหญ้ารกร้างเหล่านั้นออกเสียก่อน เคียวอยู่กับพี่มันไม่มีประโยชน์ที่จะเรียกพวกเราลงไปช่วยในตอนนี้ โจซื่อหลางนิ่งอึ้ง พวกเจ้าไม่ได้เอาเคียวมาด้วยหรอกหรือ โจอู่หลางพี่ชายห้าตอบว่า พวกเราต้องผลัดกันแบกหม่านเป่าขึ้นเขามานะ ในมือของพวกเราจะถือเคียวมาด้วยได้อย่างไรกันล่ะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่หันไปมองต้าโถ ต้ายา และหลานคนอื่นๆ ต้าโถจึงรีบพูดอย่างรวดเร็วว่า เรานึกว่าอาสีนำเคียวมาด้วยแล้ว เราก็เลยไม่ได้ถือมาด้วย โจซื่อหลางจึงร้องสั่งกับต้าโถหลานชายคนโตขึ้นว่า เจ้ารีบกลับไปเอาเคียวที่บ้านมาตอนนี้เลย รีบไปรีบมาล่ะ ต้าโถหลานชายคนโตก็ตอบว่า อีกไม่นานพวกเราจะกลับไปกินข้าวเช้ากันอยู่แล้ว ค่อยถือติดมือกลับมาในตอนนั้นเลยก็ได้ กลับไปเอาเคียวตอนนี้ก็ทำอะไรได้ไม่มากนัก ถ้าอย่างนั้นอาสีก็ลงไปตัดหญ้าก่อนเถอะ พวกเรากับอาหญิงเล็กจะค่อยๆเดินตามลงไปทีหลัง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช่แล้วใช่แล้ว อาสีรีบลงไปเร็วๆเข้า โจต้าหลางรู้สึกว่าตนเองถูกญาติพี่น้องทรยศหักหลังเข้าให้แล้ว และตัวการใหญ่ที่นำหน้ามาก่อนใครเลยก็คือหม่านเป่า แต่หม่านเป่าตัวจ้อยที่อายุน้อยที่สุด กลับดุร้ายเสียยิ่งกว่าพี่ชายสี่เสียอีก เร็วเข้า ไม่งั้นข้าจะฟ้องพ่อตอนกลับไปกินข้าวเช้าว่าพี่ชายสี่ขี้เกียจ โจซื่อหลางได้แต่แบกจอบคว้าเคียวเลี้ยวซ้ายลงไปอย่างคอตก หม่านเป่าเห็นแล้วก็พอใจมาก นางเดินลงไปตามเส้นทางบนภูเขาด้วยสองขาสั้นๆของตัวเองอย่างช้าๆ ในบางครั้งนางก็หยุดดึงหญ้ากอนั้น เด็ดดอกไม้ช่อนี้เป็นระยะระยะ พวกอู่หลาง ลิ่วหลาง ต้าโถ ต้ายา และคนอื่นๆ ต่างก็คุ้นเคยกับการเที่ยวเล่นอยู่บนภูเขาดีอยู่แล้ว เมื่อพวกเขาเห็นหม่านเป่าเดินเล่นอยู่แถวนั้นอย่างซื่อสัตย์ พวกเขาก็วิ่งออกไปเล่นอย่างที่ตนเองอยากจะเล่นบ้าง ทุกคนต่างร่าเริงดุจดอกไม้ป่าไหวเอนไปมา บางคนก็ไปเที่ยวไล่เด็ดดอกไม้ป่า บางคนก็ไปไล่เก็บผลไม้ป่า บางครั้งก็หยุดนั่งจ้องมองดูฝูงมดหาอาหารอยู่เป็นเวลานาน ทุกคนต่างมีความสุขเป็นอย่างมาก ด้านหม่านเป่าเองก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งเพื่อขุดต้นหญ้าออกมาหนึ่งกำมือ นางเช็ดหน้าและถามเคอเคออยู่ในใจว่า ต้องการแบบนี้ไหม เสียงของเคอเคอที่คล้ายกับทำอะไรไม่ถูกตอบกลับมาว่า โฮสหญ้าตีนห่านแบบนี้ท่านเคยส่งให้กับระบบเมื่อนานมาแล้ว หม่านเป่านึกกังขา จริงเหรอ ทำไมข้าจำไม่ได้เลยล่ะ เคอเคอจึงเรียกข้อมูลของหญ้าตีนห่านที่ป้อนเข้าสู่ระบบโดยหม่านเป่าออกมาแสดงให้เห็น นอกจากนี้ยังมีข้อมูลทางลักษณะวิเทศวิทยา ที่อยู่อาศัย วิธีขยายพันธุ์และคุณค่าหลักอื่นๆ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนั้นระบุไว้อย่างชัดเจนละเอียดยิบ หม่านเป่าเป็นคนที่มีนิสัยรักการอ่านหนังสือมากที่สุด เมื่อนางเห็นข้อมูลเหล่านั้นของหญ้าตีนห่านโผล่ขึ้นมา นางก็ร้องถามขึ้นอย่างมีความสุขและแสนจะตื่นเต้นว่า ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนกันล่ะเนี่ย หญ้าตีนห่านยังคงมีอยู่ในยุคของโลกนักประดิษฐ์ของพวกเรา นี่คือข้อมูลความรู้ที่บันทึกอยู่ในระบบสารานุกรมหลัก หลังจากที่ host ส่งมอบหญ้าตีนห่านเข้าสู่ระบบ ประเด็นความรู้ทั้งหมดที่รวบรวมอยู่ในระบบสารานุกรมหลักก็จะถูกดึงเข้ามาเป็นข้อมูลที่สามารถเผยแพร่ได้ ให้กับหญ้าตีนห่านที่ host ส่งเข้าสู่ระบบย่อยในทันที เคอเคอหยุดชั่วคราวและกล่าวต่อไปว่า host ในความคิดเห็นของข้า แม้ว่าท่านจะไม่สามารถส่งมอบพืชและสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้ว หรือว่าไม่สามารถส่งมอบพืชและสิ่งมีชีวิตที่พบเห็นได้ยากในยุคสมัยของโลกนักประดิษฐ์ของเราได้ แต่อย่างน้อยที่สุด host ก็น่าจะส่งมอบพืชหรือสิ่งมีชีวิตที่ทรงคุณค่าเข้ามาในระบบได้เช่นกัน ด้วยวิธีนี้ หากมีผู้สนใจเข้ามาเยี่ยมชมและคลิกดาวน์โหลดข้อมูลที่ host ส่งเข้ามาในระบบมากขึ้น host ก็จะได้รับคะแนนจากยอดคลิกที่มากขึ้น เมื่อมีคะแนนมากขึ้น host ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นลูกกวาดได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน เคอเคอติดตามหม่านเป่ามานานกว่าหนึ่งปีแล้ว มีพืชเพียงสามชนิดที่มีคนสนใจและคลิกดาวน์โหลดไปดู ส่วนพืชชนิดอื่นๆนั้นไม่มีใครสนใจ แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่อัตราการคลิกของพืชสามชนิดนั้นก็ไม่สูงมากนัก โดยทั่วไปแล้ว เคอเคอจึงใช้คะแนนของตนเองที่มีอยู่เดิมไปแลกลูกกวาดมาให้กับหม่านเป่า เพื่อเป็นกำลังใจ หม่านเป่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับคำปลอบโยนของเคอเคอ ที่จริงแล้ว นางไม่ได้ใส่ใจจะฟังเสียด้วยซ้ำไป เพราะในตอนนี้หม่านเป่ากำลังไล่อ่านข้อมูลรายละเอียดที่แจกแจงอยู่เบื้องหลังหญ้าตีนห่านด้วยความเพลิดเพลินมากกว่าจะตั้งใจฟังเคอเคอ ในวันที่หม่านเป่าพบเจอกับเคอเคอก็คือ วันที่นางได้ต้นฉบับตำราพันอักษรจากเซียนเซิงพอดี แม้ว่าในตอนนี้หม่านเป่าจะเขียนตัวอักษรได้แค่ไม่กี่คำ แต่หม่านเป่าก็อ่านตัวอักษรได้ทั้งหมดแล้ว ดังนั้นตลอดทั้งบทความของหญ้าตีนห่านนี้ หม่านเป่าสามารถอ่านเนื้อความได้เกือบทั้งหมด และได้รับความรู้หลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อพบกับตัวอักษรหรือถ้อยคำที่ไม่รู้จัก หม่านเป่าก็ไม่เกรงใจที่จะสอบถามความหมายของศัพท์เหล่านั้นเอากับเคอเคอโดยตรง เคอเคอเองก็ยินดีตอบคำถามของหม่านเป่าเสมอ ที่สำคัญคือ หม่านเป่าเป็นเด็กน่ารักเช่นกันใครจะทนปฏิเสธเด็กน่ารักที่มีอายุยังไม่ถึงสี่ขวบดีอย่างหม่านเป่าได้บ้าง ไม่นะ ไม่ใช่ล่ะ หม่านเป่ายืนยันมาตลอดว่าปีนี้นางอายุหกขวบแล้ว หม่านเป่าอ่านเนื้อหาของหญ้าตีนห่านจบแล้ว แม้ว่านางจะไม่เข้าใจเนื้อหาหลายอย่าง แต่หม่านเป่าก็ไม่ได้ถามทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เข้าใจ โดยพื้นฐานแล้ว หม่านเป่าจะถามเฉพาะเรื่องที่ตนเองสนใจเท่านั้น ข้อมูลมันบอกว่าหญ้าตีนห่านสามารถปัดเป่าลมขจัดความชื้น มันยังช่วยระบายความร้อนและล้างพิษ แล้วยังสามารถห้ามเลือดได้อีกด้วย นี่หมายความว่าอย่างไร ความหมายตรงตามตัวอักษร แพทย์แผนจีนเชื่อว่าเมื่อมนุษย์กินเมล็ดธัญพืช จะได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดสารพิษ ความชื้น และความร้อนขึ้นในร่างกายมนุษย์ได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อมนุษย์เกิดความร้อนขึ้นในร่างกาย ก็สามารถใช้หญ้าตีนห่านทำน้ำซุปดื่ม เพื่อช่วยขับลมและความอับชื้น ล้างพิษร้อนและขับสารพิษออกจากร่างกาย ส่วนการขจัดภาวะเลือดหยุดนิ่ง และการหยุดเลือดจะทำได้ง่ายกว่า หากมีคนหกล้มจนเลือดออก ก็สามารถยีหญ้าตีนห่านให้แหลก แล้วทาที่แผลเพื่อให้เลือดหยุดไหลได้ ยังเอามันมารับประทานได้ด้วย หม่านเป่าร้องว้าวอย่างตื่นตาตื่นใจ มีประโยชน์มากมายขนาดนี้ ข้าต้องขุดอีกหน่อยแล้ว จะได้เอากลับไปบ้านด้วย สองมืออวบๆของหม่านเป่าพยายามคว้าหญ้าตีนห่าน แล้วถอนดึงขึ้นมาด้วยความพยายามอย่างสูง เคอเคอเองก็คิดว่าหญ้าตีนห่านนี้ค่อนข้างดี ดังนั้นมันจึงแอบให้กำลังใจหม่านเป่าและคิดหาวิธีช่วยเหลือและให้คำแนะนำ โค้ชสามารถมัดพวกมันรวมเป็นก้อนๆด้วยเถาวัลย์ด้านข้างนั่น แต่ได้แบกกลับบ้านได้สะดวกยิ่งขึ้น หม่านเป่าเห็นด้วยกับคำแนะนำของเคอเคอ นางจึงถอนดึงหญ้าตีนห่านขึ้นมากองไว้ด้านข้างเป็นจำนวนมาก เมื่อพี่ชายห้าและพี่ชายหกที่เด็ดผลไม้ป่าเต็มกำมือ เดินวกกลับมาหานาง พวกเขาก็เห็นหม่านเป่าที่เนื้อตัวเลอะเทอะไปด้วยดินโคลน ทั้งยังเปื้อนใบหน้าและสองข้างแก้มยุยยุย ตามไรผมของนางก็มีเหงื่อออกจนชุ่ม เด็กวัยรุ่นทั้งสองคนตกใจตาโต พากันวิ่งไปข้างหน้าและร้องถามขึ้นอย่างตกใจว่า น้องเล็ก เจ้ากำลังทำอะไรอยู่กันละนั่น หม่านเป่าหันกลับมาตอบพี่ชายด้วยดวงตาที่สดใสวิบวับ พี่ชายห้า พี่ชายหก พวกท่านมาช่วยข้าเร็วเข้า ข้าพบวัตถุดิบชั้นดีในการรักษาโรคแล้ว เด็กวัยรุ่นทั้งสองก้าวไปข้างหน้า และเห็นว่าในมือของน้องสาวคนเล็กเป็นเพียงวัชพืชเท่านั้น ก็ถึงกับพูดไม่ออกอยู่นาน หม่านเป่า นี่มันเป็นเพียงวัชพืชชนิดหนึ่งเท่านั้น มันมีอยู่ทุกหนทุกแห่งนั่นแหละ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ นี่มันเรียกว่าหญ้าตีนห่าน มันสามารถล้างพิษและห้ามเลือดได้ หม่านเป่าจีบปากจีบคอสั่งสอนพี่ชายทั้งสองคน รีบถอนมันขึ้นมาเร็วเข้า พี่ชายห้าตรงเข้าปัดวัชพืชในมือของหม่านเป่าทิ้งอย่างไม่ใยดี แล้วปัดปัดทำความสะอาดมือของนางอีกครั้งก่อนจะพูดว่า อย่างโง่น่ะ ไปเร็วเข้า พวกเราพบต้นฟองหนามแล้ว รีบไปเก็บกินกันเถอะ ไม่พูดเปล่า เขายังยัดผลไม้ป่าสีแดงสดเข้าไปในปากของหม่านเป่า มันทั้งหอมทั้งหวาน ดวงตาของหม่านเป่าเป็นประกายสดใส และสามารถทำให้นางลืมหญ้าตีนห่านที่พื้นไปได้ในทันที เอาอีก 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 เคอเคอเองก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเช่นกัน นี่เป็นพืชที่ยังไม่เคยมีมาก่อน โฮสท่านต้องรวบรวมมันเข้าไว้ในระบบ ข้าเพิ่งตรวจสอบว่ามันไม่เคยมีผลไม้ชนิดนี้มาก่อนเลย บางครั้งการไม่มีภาพอาจจะไม่ได้หมายความว่าไม่เคยมีพืชชนิดนั้นในระบบสารานุกรมหลักมาก่อน แม้ว่าจะไม่มีภาพ แต่ว่ามันอาจจะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์กำกับอยู่ก็ได้ หากว่ามันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์กำกับอยู่ แล้วเราส่งภาพเข้าไป พวกเราก็ยังได้รับคะแนนโบนัสมากมายสำหรับการเพิ่มรูปภาพให้กับระบบหลัก คะแนนมันจะถูกส่งมาโดยระบบสารานุกรมโดยตรง หากว่ามีคนคลิกเพื่อดูรูปภาพในอนาคต คะแนนที่ได้รับจากยอดคลิกก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นด้วย เคอเคอแอบคิดว่าการกระตุ้นให้ host ออกไปนอกบ้านให้บ่อยขึ้นนั้น เป็นนโยบายที่ถูกต้องแล้วจริงๆ โฮสต์รีบรวมมันไว้ในระบบเร็วเข้า ดีที่สุดคือรวมมันเข้ามาทั้งต้น หม่านเป่ายัดผลไม้ป่าสีแดงสดเข้าปากอย่างรวดเร็ว ขณะที่ถามพี่ชายห้าของนางว่า นี่คือผลไม้ป่าแบบไหน ทำไมข้าไม่เคยกินมาก่อนเลย เก็บมันมาจากตรงไหน พี่ชายห้ากับพี่ชายหกเอ่ยตอบว่า เจ้าไม่เคยกินหรือ บนภูเขามีมากมาย ยิ่งเป็นช่วงเทศกาลชิงหมิงจะยิ่งมีเยอะมาก แต่ฤดูกาลนี้มันจะมีอยู่น้อยมาก ถ้าเจ้าชอบ ปีหน้าข้าจะพาเจ้าขึ้นมาเก็บกินบนภูเขา หม่านเป่ารู้สึกว่าพี่ชายทั้งสองของนางไม่เข้าใจประเด็นในคำถามของนาง นางจึงตั้งคำถามขึ้นใหม่เสียว่า พี่เก็บพวกมันมาจากที่ไหน พวกเราเก็บมาหมดแล้ว ไม่เหลือแล้วจริงๆ ตอนนี้ลงเขากันก่อนเถอะ ช้ามากๆเดี๋ยวพี่ชายสี่จะโกรธเอาได้นะ จอมเผด็จการตัวน้อยอย่างหม่านเป่าแทบหายใจไม่ออกด้วยความโกรธ จึงแผดเสียงร้องดังๆขึ้นว่า ข้าอยากเห็นว่าต้นมันเป็นยังไง คราวหน้าข้าจะได้เก็บมันเป็น พี่ชายห้าหัวเราะเมื่อได้ยิน นั่นจะไปยากอะไร ทางลงเขาก็มีต้นฟองหนามขึ้นอยู่มากมาย แค่ว่ามันไม่ออกผลเท่านั้นแหละ ไปกันเถอะ เดี๋ยวพวกเราจะชี้ให้เจ้ารู้จักกับต้นของมันเอง หลังจากนั้นไม่นาน หม่านเป่าก็ได้รู้ว่าพวกพี่ชายทั้งสองคนไม่ได้โกหกนางจริงๆ บนเขาแห่งนี้มีต้นฟองหนามขึ้นอยู่มากจริงๆ พี่ชายหกเดินลงเขาโดยมีหม่านเป่าเกาะหนึบอยู่ด้านหลังของเขา สักพัก พี่ชายห้าก็ชี้ไปที่กลุ่มเถาวัลย์สีเขียว ซึ่งเต็มไปด้วยหนามริมทางและพูดขึ้นว่า นั่นเห็นไหม นั่นคือต้นฟองหนาม ดอกของมันจะบานตอนอากาศอบอุ่นในช่วงฤดูใบไม้ผลิ หลังจากติดผลแล้ว ผลของมันจะสุกและเปลี่ยนเป็นสีแดง ทั้งอร่อยทั้งหวาน เอาไว้ชิงหมิงปีหน้า พวกเราจะพาเจ้าขึ้นมาบนภูเขาเพื่อเก็บพวกมัน พี่ชายหกกล่าวแทรกขึ้นตอนนั้นเองว่า แต่ข้าคิดว่าฟองหนามสีเหลืองอร่อยกว่านะ แม้ว่าเนื้อมันจะแข็งและเปรี้ยวมากกว่า แต่ก็มีรสชาติมากกว่าฟองหนามสีแดงมาก พี่ชายห้าพันเหล่ตาร้องเสียดสีขึ้นอย่างดูถูกว่า สีแดงอร่อยกว่าตั้งเยอะ ใครๆก็บอกว่าสีแดงอร่อยกว่าทั้งนั้น เห็นอยู่ชัดๆว่าสีเหลืองอร่อยกว่า สีแดง สีเหลือง สีแดง หม่านเป่าเห็นสองพี่น้องทะเลาะขึ้นเสียงเถียงกันหน้าดำหน้าแดง แต่ว่านางยังไม่เคยกินฟองหนามสีเหลืองมาก่อน จึงไม่สามารถแสดงความคิดเห็นของนางได้ นางจึงไถตัวลงจากหลังของพี่ชายหก ลงไปนั่งยองๆเพื่อดูเถาวัลย์ของต้นฟองหนามแทน ทั้งพี่ชายห้าและพี่ชายหกหันมองไปยังน้องสาวคนเล็กของพวกเขา เมื่อเห็นว่านางแค่นั่งจ้องมองเถาต้นฟองหนามอย่างอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น พวกเขาก็หันกลับไปตะเบงเสียงทะเลาะกันอย่างตั้งอกตั้งใจต่อไป หม่านเป่าถามเคอเคอในใจว่า ข้าควรขุดทั้งต้นเลย หรือให้ตัดแบ่งเป็นส่วนๆดี เคอเคอคิดเรื่องนี้อยู่สักพักแล้วพูดขึ้นว่า แน่นอนว่าจะดีที่สุดถ้าสามารถขุดขึ้นมาได้ทั้งต้น แต่ถ้าไม่สะดวกก็ให้เลือกหักเป็นส่วนๆส่งเข้ามาแทนก็ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ สำหรับเรื่องนี้ก็แปลโดย Novel and Manga เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านตอนต่อไปก่อนได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และสำหรับใครที่ต้องการอ่านตอนใหม่ๆล่วงหน้า หรือต้องการ donate สนับสนุนผู้แปล สามารถ add ไลน์ไปได้ที่ novel and manga ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ